สวัสดีย่ำเต่าว่าสันสวยไปแห้งแล้ว อยากไปจ้า เดี๋ยวค่อยเอานี่ไปทิมกัน ก็ได้กระเป๋าไหมล่ะ
มันแขกมันไอ้บีหน่อยมันสดใส
เออ
อืม
มีมันล่ะพ่อได้หยอกได้หอม
เออมันพ่อได้หยอกนะพ่อคึกคักนะ
เออ พ่อได้หยอกได้หอมเหรอ เอาลูก
เดี๋ยวสร้างคำนวณเพิ่นเด้ สร้างไปพิธีอยู่
โอ้ยถ่าสร้างมันไปแล้วไง
นี่ม่วนเลย
โอ้ย เล็กเด่นนะ มีเนียน
เฮ็ดดีเนาะ ใส่เครื่องบ่วะ
หือ
ทุกคน
มันสิเป็นแบบว่าจั่งใดวะอันนี้น่าสิเครื่องแล้วมั้ง
เออลองเครื่อง
แต่ว่าเขาเขาเขาเฮ็ดแบบ handmade นะมันสิเป็นนั่น มันสิเป็นนั่นน่ะคือจั่งตะปู มาเขาก็ดัดดัดดัดใส่เลย งอใส่กัน เออ ตกรถบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาขึ้นเทิงเอาลงล่างเอาไว้ข้างล่างอยู่ไหม สูงเท่าไรเมตรยี่หรือเมตรห้าสิบ
เมตรซาว
เม็ดยี่
เมตรเท่าวะ
อืมเอาไปก่อนสิดินโนด
โอ้บ่ขึ้นแน่นอน
อันนี้ไปข้างนอกหรือไปข้างในหรือสิเอาไปใส่
เอาไปข้างในโอ้ย
ไป
เอาข้างนอกจ้ะเนาะ เอาข้างนอก มันไปใส่มันไปเสาบาทได้น่ะ
หนึ่งร้อยตอง เจ้า นี่บ่ โอ้ ยิ้มแล้วพี่ ยิ้มแล้วยิ้มยิ้มแล้ว
ขี้มันจะใส่เบิดวะ
อย่างดีเลยเด้เนี่ย
อืม
มาตรฐาน
มาตรฐาน
แข็งแรงแข็งแรงคงทน
มันว่ามันเสียหน่อยพอจะบ่วะ
สแตนเลสแบบ
แข็งโป๊กเลย
แข็งโป๊กเลย กล้วยสิงัดได้บัดนี้ ถ้าบอกขี้มา
บางคือจังมันอ่อนเนาะ
บ่เหลวแต่สแตนเลสมันแข็ง งัดกระบอก อยู่ใส่ละขี้ม
อย่ามาถาม
เขาสนิทหัว
บ่ได้เฮ็ดนำบ่ได้เก็บนำ
น่าจะเกี่ยม เกี่ยมอันนี้นะ
แม่
มันคือว่าของสี่วะ
เขาบอกว่าแบบควงมันเลย
เว้าตัวบ่ได้เก็บนำไปเนาะ
ตั้งอยู่เรื่องโทรศัพท์ไปได้ไง ไม่หยังบาทที่นี่นะ ผู้ใดให้หยังลูก
เอานิ้วออกจากรูนี่หน่อยดิ
เอานิ้วออกอันนี้นะ
เอามาเนี่ย
มันนิ้วมันนี่เดี๋ยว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 แป๊บเดียว
เอาไปแย่ทั้งหลายบัดนี้
เอออย่าไปแย่แล้วมันติดไม่ยอมให้เอาออก
เอามือล้างสบู่มือล้างสบู่มันลื่นออกเอง
ติดข้อเสืออยู่บ่
ไปนะนุจะพาไปไปไป อุ้ยนั่นน่ะน่ะอยู่นั่นน่ะไปเอามาเล่นดีกว่าไปแต่อย่าไปแย่นะ
มาออกแล้ว
อ่า ไม่
แย่อะไร
บ๊ายบายแกบ๊ายบายใช่ไหม บ๊ายบาย
เนี่ยคุณพูดแล้วค่ะ
ยังบายบายไปไหนแล้ว
เออ
ค่ะ เครื่องงานลุงไปไปลุงพักผ่อนไปแล้วไอ้ไปนะ เดี๋ยวกำมาที่กำเอากำเอากำกำ
เดี๋ยวนี้ก็แย่นะติดอีกนะ
สวนไปปะ ไปทางสวนเด้อ ให้ขับขี่มันลงไหน ว่ามันเล็กผู้ยังออกยากกันนะว่ะ ผู้นี่คนพอปั๊บเลย
พัดนิ้วพ่นแนนซะแล้วล่ะ แล้วล่ะเพื่อเด็ก
ต่อครับไปแล้ว
หายยังกระดอกกระเดีย
มาตรฐาน
ตกใจมันมือผ้าเล็กตลอด ตลอดสายเยอะเลย
บ้านเขาจะตอกซอดออกมาบ่เฮ้ย แล้วเขาจะเอามามัดเอาเฮ้ย
ฮะ
แล้วเขาจะตอกซอดออกมามามัดเอาบ่เฮ้ย
เล่นตอกซอดได้แล้วก็มัด เอามือว่าตอก เขาหู้ซอดแล้วก็ออกมามัด
มาละมาละ
เราไม่สั่น
พี่รถมันเนี่ย ก็มาตอกเลยเขาไปรถทำ
แล้วแต่ดีเอง
เอาทิ้งมา พ่อมันใช่เล็กเราตอกเข้าไปเนี่ย
เขาก็ตอกเขาเลยนะ
เออ
แต่ก็ตอกเขา
เราข้างล่างเลยบัดนี้
จริงเลยจะหาใหม่
ทิ้งหมดแล้ว
เอาเอาเอานี่
อันนี้เด้ เย็บลงดินเลย แต่มันได้จะของหลอก
หมด
เอาดินเลยก็ทำการแล้วมันวัดเข้าถึงผู้จะเกี่ยวมันไปทำเป็นที่เรา ต้องให้ดีบอก
ก็
นู่นบอกง่าย
เนาะ
โอ้ข้างนอกมันก็ข้างในเนาะข้างนอกมันก็ข้างข้าง
ข้างนอกข้างนอก
ฮะ นอก
เออโอ้ยจะเป็นทุกแห้งได้เลยดิหัน
ข้างนอกคือแบบ
ข้างนอกมันก็บอกคือ ตะขอมัน
เอาคือว่าเอาอีกด้านนึง ไม่ถือว่า
อ๋ออ๋อที่อยู่กับวาอยู่
<laughs> มึงก็นอนลงก็หาม เออ
มาว่าสิปีนรถมันมีสิเบานะ
ที่ปุ๊กถึงจะลงไง
ปล่อยมันก็สิลงคือกันล่ะ
คิดปุ๊บ ใช่
มันต้องมาจับไฟกันแน่นี่
ฮัด โอ้ยสองคนนั่น บ่ได้เอาไม้มาสอดที่น้ำมากระจับแล้วเนาะ
อืมแมน
ไม้สอดแล้วดึงยาวเลย
ไม่ทำดอก
ไม่แต่คอเหรอบอกเอาลวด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 ใหญ่บอก
เอาไง เอามาทางผม
อ้าวคือบ่ไปเอาไปกลางข้างนอกเขาดึงกัน
สองคนหมดแล้วหมด
เบิ่งกันจ้าเบิ่งกัน เออสนุก ออกกันมันออกออกมากันนะเออ <laughs> ดีของหูกันเออ โอ้มาตรฐานเนาะ
โอ้ย
เขารู้ปะ
ก็รู้แล้วฟังแล้วก็
ใช่เนี่ย
พับไปพับดู
ยูบอก
อ๋ออ้าวอย่างเงี้ย
เอา
ไม่ความกับตะปู นะ ถ่ายแล้วเกี่ยวกับเอา แต่จะการแล้วเกี่ยวกับเอามันหลุดออกแล้ว
เอา
ไป
ไม่ขี้
ไม่ไปไม่ไป
ว่าแล้ว
ตายมันประเภท
แต่ของมีประเภทอ่ะ
มาที่สั่น
แล้วก็พก
ผู้ถือประเภทก็ได้
ไม่ขี้มัน
เออมันก็
บอกลบคมมันน่ะ เขาว่า
โอ้ย
ละก็คือ
ใส่ก็ได้แล้ว มันบ่ดิ่งล่ะ
จะได้ยังมึงจะปิด
อันนี้ครับปั๊บเอาสูสีสูสีเนาะ
โอ้
ดีเนาะ ดีฝีมือเนี่ยเนาะ
ที่มันเป็นมัน
แก้วเลย
ที่มันเป็นมันเป็นมัน
เอา มันคือ ขึ้นไปเรื่อยๆได้ป่ะ
คืออีกหูหนึ่ง ต้องใส่ตัวหนึ่งไปหาเขา
แล้ว เราตีมันดี
บอกเออสีมัน
โอ้ยนี่ละอันนี้เจ้าค่อยมาหายังล็อกเฮ็ดเป็น ไปตัว
อนาคตอะไร
อนาคตตอนนี้เฮ็ดชั่วคราว ใส่ชั่วโคตร
ไม่ทางสั่นหรอก
ชั่วคราวที่แปลว่าถาวร
เออชั่วคราวนี่แปลว่าทำ
นี่ข่อยเฮ็ดงานอยู่ สั่งไอ้พวก ที โอ ที ออกมาที่ไอ้ ไปดึงสายชั่วคราวเขานะเทจะไฟไฟฟ้าคนใหญ่เตาเขาไปข้างในบ้าน พี่ไม่ต้องเอาดีพี่ใช้ชั่วคราว แต่เขา ไม่ใช้ชั่วคราว แต่ว่าใช้ชั่วโคตรพี่
โอ้โหระวังมันยังผิดประเภท
อ๋อคือบ่ถือมาทีละสองอันสามอันวะ
จ้า
แต่ว่า
เจ้าลายเอ้ย
คือคือเฮาบ่เนาะ
โอ้
เอาเน็บใส่ถุงส่งนะ
เป็นกล่องผู้ใดที่อยู่ในกรอบเขานะ
เออ
มันหากล่องไม่อยู่ในกรอบมันหาคนก็ไม่อยู่ในกรอบ
โอ้
เป็นบ้า
นอกกรอบตลอดเวลา
มันออกนอกกรอบแล้ว จะบนเน็บใส่ถุงส่งเจ้านะดึงลงไปเลย
มันสิหนีบมันสิแทงดากเวลานั้น
โอ้ยเก่าทางกันนะลงเลยเนาะ
มันสิของกัน
มีแทงแล้ว
มันสิคล้องกัน
ทำกันลมออมลมออม
ทำกันลุมอุ้มลุมอุ้มเลย
เป็นตอกตอกก็คือ
เออกับมาทำแม่
อันไหนก็ ไปเฮาประเทศเป็นอยู่
ไปเฮา เฮ็ดเป็นโยเมื่อ เต้าสัตว์
อ่ะถ้าใส่ก็มันมีหูมันหูมันก็หน่อยเหรอคือใส่ผิดบอก
เบิดแล้วครับนี้
บ่มีแล้ว หายังมาทับเอา
เขาฟังเขาฟังคืนไปเพื่อเอาเข้าไปที่ละ
อืม
อันนี้ก็มาซ้ำอยู่ แล้วฟังคนนี้ลงฮอดกี่ที่มันจะบ่กี่บ่
อืม
โอ้ทุกคนมันใส่เนาะ
ตัวผมก็จะมีตามลงตามลงเรื่อยๆล่ะ ไปไปดึงไปได้ไป
ก็จะดึงแล้วนักเติมก็พอเราก็
พอมันเป็นโฟมหมดเลย
อืมเนี่ย อ่าเข้าใจ
แต่มันจะถือประเภทเพิ่น
มันต้องแง่ออกว่ะ
ไม่ได้
แต่ถ้าไม่รู้จะฉา
ปอดโอ้
ฮะ เจ้าใส่มาหลุด
เธอมาแม่
เอาไปเลยแม่ออกแห้งไอ้หลายคนเป็นนักนะ
ไอ้เฮ็ดจังไดก่อน
หาทบได้เสียงอะไรไม่เอาเสียงอะไร
ไอ้มันเฮ็ดมันเฮ็ดจังไดนี่เฮ็ดเบิ่งเบิ่งแหน่
เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดเฮ็ดบ่น้องเบิ่งแหน่อ้าย
ไอ้ก็เฮ็ดบ่เป็นคือกันหลาย
ต้องคอยคนโคราช
จักจังไหน
น้องเฮ็ดบ่เป็นไหม น้องบ่ได้หนังสือ
โอ้
โอ้มันหนักเลยนี่หั่น
เดี๋ยวกันไหมล่ะห้วย โอ้
โอ้พยายามเร่งเพิ่นนั่น
เดี๋ยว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  ค่ายออกไปสิเราค่อยดึงเข้ามาก็ได้ตัวหำ จะหมุนค่อยๆออกไป
มันสิเด่นคือเก่าหั่นล่ะ
เออก็ก็ก็ ดูค่ายออกมันก่อน
มันก็ยังคือเกาะก็ว่า ไม่มัด
ลงมาอึ๊บอึ๊บอึ๊บเออ ไป
โอ้ยเสียบดึงขึ้นน้ำมาจับนี่
เออ
เอานอนไปโหลดแล้วน้ำมันจะยกขึ้นเอา
เออ คือบ่เห็น
ที่แล้วมาเสียงใจหน่อยเบิ่งเลย
ฮะ
อ๋อ
แม่นบอกไม่เสียงจะหน่อยเบิ่งบอก
ผู้ใดล่ะเฮ้ย
จับคนยังเสือได้เสีย
ไม่ใช่เสียงแดง
มีคนมาเสียงตาหน่อยเบิ่ง
โอ้ไม่ใช่เสียงแดงไปเศร้าดีกว่า
ว่า เขามาปวดคอหัว สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแต๋นชาแนลนะคะทุกคนล็อกแรกของเรา ว่าห้างโพดบ่มือ
ฮะ
ห้างโพดเนาะ
บ่
แล้วมันล็อกเราจะบ่ห้างหรอก
ก็หนีบมือคืนได้เลยนี่นะ
ที่นึงใส่ถุงมือคนนึงก็ว่าถุงมือ ตึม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 
แต่ว่าดึงไงนี่
อู้
เราจะต้นไม่ค่าย
เนาะดึงตัวเดียวแล้วเนาะจังเสียวเนาะ
เออดึงยากไปเลย
เอาไม้มาถอด
นอนลงไปเลยน่ะ นอนลงไปเลยกิ้ง เอาอันนั้นออกเลย
ต้องต้องดึงให้ตึงก็เจีย
เรื่องกันแพรออกก่อน
เออนอนลงไปคือว่าละ ห้องมาแล้วห้องมาแล้ว
เกี่ยวอะไรไป นอนก็นอนเถอะ
ห้อง มาแวนห้องเขา
มันก็คานอยู่
จะยกขึ้นมาเป็นเลย
เอาออกเนี่ย
เป็นอย่างเห็ดดังเฮาในบ่ส่ง
อีกแค่น้อยเบิ่งกันได้เหรอ
เป็นอย่างเห็ดดังเฮา
ผมผมมาสิใจหน่อยเบิ่ง
มีพันบ่อยู่
เหงาได้เลย
แต่ไม่ได้ไม่ได้หอนไม่ใช่ต่อ ไม่ได้ค่ะค่ะ
กูได้กูได้เอา
เจ๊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  ต้นมันเป็นของเขาดอกต้นใบมะกรูดก็ได้
โอ้ มีคนมาใส่ปุ๋ยปานนั้นเกิด
เอา
คอยคอยบอกมาตัว
เอาไปเอามาละ
กูได้กวดเออเออเอาเองมาดิ
เอาไปเอามาเหรอเราได้เฮ็ดมาเลยดิ
กูพลาดพลาดตอนไหนวะ
เอา เคยเลยเนี่ยก่อน
กูพลาดตอนไหนวะ
มือยันเนาะ
เออจะเข้าที่แรกว่าวันนุ่งแล้วที่แรก
เออ
มันใช่จะพอไม่จริงหรอก โอ้